언젠가 그려왔던 미래가 so high. 언제부터인지 곁에 내가 so nice.
โฆษณาสื่อโทรทัศน์วิทยุ ก็จะเป็นสิ่งทำให้เขารับรู้ข้อมูลต่างๆได้เร็วได้ง่ายขึ้นนะครับ สื่อสารไปยังประชาชนที่ถูกต้องได้มากขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณทุกๆท่านครับที่ได้เข้ามาร่วมสละเวลาในช่วงวันนี้นะครับ ในการที่จะโฆษณาเรื่องตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีจริยธรรมนะครับ เรามีความมุ่งมั่นหรือว่า มีจิตใจที่จะสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆ มีคุณค่าจริงๆ ไปถึงประชาชนของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการ รักษาโรคซึ่งกลายเป็นยาไปเนี่ยมันจะมี เกิดผลเสียผลกระทบอะไรอย่างไรนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้เปิดใจแล้วก็ลองรับฟังตรงนี้ แล้วก็ครั้งนี้นะครับจงประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับส่งผลให้ประชาชนได้รับคุณประโยชน์จากผลิตภัณฑ์และนำไปใช้ดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างเหมาะสมถูกต้องในโอกาสต่อไปครับ
조금씩 나 천천히 갈게. 조금씩 나 기다려줄래.